วันนี้ผมก็จะมารีวิวชุด 4x4 นะครับจัดส่งลูกค้าที่จังหวัดเลยนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมและชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวชุด 4x4 นะครับจัดส่งลูกค้าที่จังหวัดเลยนะครับเป็นชุดใช้ในโดมนะครับในโรงเรียนนะครับมาสั่งซื้อชุดไปใช้งานนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับก็จะประกอบด้วยเนาะก็คือตู้ sub bass นะครับเป็นตู้ขนาด 18 นิ้ว เป็นตู้ของแท้งนะครับตัวนี้เป็นตู้เทอร์โบขนาด 18 นิ้วนะด้านหน้าก็จะเป็นตะแกรงปั๊มอย่างนี้ข้างในมีฟิลเตอร์ให้ด้วยลงสีระเบิดอย่างแจ่มนะครับแล้วก็มีลูกยางให้ด้วยนะครับเวลาเราตั้งนะครับไม่ให้ตู้ลำโพงเป็นรอยรู้สึกว่าจะมีหลุมด้วยนะด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะมาดูฝั่งนี้ มีหลุมตรงนี้ไว้สำหรับเสามาใส่นะครับได้เลยตัวนี้ด้านหลังก็จะเป็นเพจหลบฝนนะตัวตู้ sub ครับผมเป็นเพจหลบฝนส่วนเสียงกลางจะเป็นตู้ AJ นะเป็นตัว PS 15V ก็จะเป็นตัว 300 วัตต์ RMS นะครับเป็นทรง PS มีลูกยางรองอะไรให้ด้วยใน rack นี้เนาะก็จะมี rack 10U เนาะของ Compact นะครับมีฝาบนด้วยนะครับเป็นตู้ rack 3ฝาฝาบนฝาหน้าฝาหลังปลั๊กที่ rack เป็นของ NPE MPR 112V บอกวนด้วยมีปลั๊ก4ปลั๊กข้างหน้าด้านหลังอีก8ปลั๊กไมลอยเป็นของ Microtech ตอง9นะครับ MT ตอง 9A เป็นตัวซีรีส์ล่าสุดนะตัวนี้ก็การรับเสียงดีนะครับคุณภาพนะครับตัวนี้มิกเซอร์ก็จะเป็นมิกเซอร์ดิจิตอลของ Marani M16 เป็น mix 16 Input นะครับ16 Input เป็น mix ดิจิตอลสามารถ control ผ่านโน้ตบุ๊กได้แล้วก็ iPad ได้ครับผม ส่วน processor ในเซตนี้ก็จะเป็นของ DB Mark จะเป็นตัวซีรีส์ล่าสุดเลย XCA ครับผม26บวกนะครับที่ system นี้ก็คือจัดให้ลูกค้านะครับได้ของที่มีคุณภาพลงไปเลยนะครับก็ให้พี่ขวัญทำการ alignment ทำการจูน preset อะไรให้เรียบร้อยลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยสำหรับขุมพลังที่ใช้ในวันนี้ในเซตนี้ก็จะเป็นของ Microtech นะครับ MT 4008S เป็น Power Amp 4 Channel Class H นะครับ8โอห์มอยู่ที่800วัตต์แล้วก็4โอห์มอยู่ที่ 1,200 วัตต์แท่นบนเราจะขับเสียงกลางตอนนี้เราขับ AJ PS15 Channel ละ1ใบเล่นที่8โอห์มเลยก็คือได้กำลังขับที่800วัตต์นะครับส่วนตัวล่าง MT 4008S เหมือนกันตัวนี้ใช้เป็นตระกูลเดียวกันซีรีส์เดียวกันเลยตัว MT 4008S ก็8โอห์ม800 4โอห์มก็1,200เราเล่นที่1ใบเหมือนกัน8โอห์ม ก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่ๆไปฟังเสียงกันว่าน้ำเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่ขวัญนะครับทำการ สาวลองดูนะครับโอเคครับ
เฮียเฮีย งานผ้าไหมเคยไปด้วยกันไอ้คงลืมวันสอดอนั่งเบิ่ง
นะครับเป็นยังไงบ้างได้ฟังน้ำเสียงกันไปแล้วนะครับสำหรับในเซตนี้นะครับถ้าหากลูกค้าท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับสนจิตสนใจไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงชุดเครื่องอย่างนี้นะครับก็สามารถติดต่อทางร้าน Hippo Audio ได้นะครับเพราะว่าเรามีแยกชิ้นขายก็มีนะครับหรือขายเป็นชุดเซตอย่างนี้ก็มีนะครับถ้าหากท่านไหนที่เข้ามาชมแล้วนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้กับผมนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม